โบว์ เมลดา ตีตราจองมิกค์ ทองระย้าทำเซอร์ไพรส์มอบแหวนแทนใจเป็นของขวัญค่ะ หลังจากที่แฟนคลับเชียร์และลุ้นตัวโก่งกันอยู่นานค่ะ คู่จิ้นที่ขยับมาเป็นคู่จริง อย่างนางเอกสาวโบว์ เมลดากับพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ออกมาเปิดใจว่ากำลังคบกันอยู่ ก็ดูเหมือนจะขยันเสิร์ฟความหวานให้แฟนๆที่เชียร์อยู่ได้ร้องฮิ้วกันอยู่บ่อยๆค่ะ และล่าสุดค่ะทางฝั่งของโบก็ได้ตีตราจองด้วยการมอบของขวัญสุดพิเศษเป็นแหวนแทนใจให้กับหนุ่มมิกแถมงานนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะเพราะหนุ่มมิกนั้นได้ใส่แหวนที่นิ้วนางด้วยละค่ะ